สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการดูค่าของ พารามิเตอร์แต่ละตัวนะครับของปั๊มน้ำ ทุกๆยี่ห้อนะครับจะคล้ายๆกันหมดนะครับ ตัวนี้นะครับคือโวลต์ โวลต์ที่มาจากแผงนะครับ โซลาร์เซลล์ตอนนี้จ่ายมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับจุดสี่โวลต์นี่คือโวลต์ที่ที่มาจากแผงนะครับไปยังปั๊มนะครับ แล้วก็อันนี้คือรอบของปั๊มนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ห้าโมงเย็น รอบเหลืออยู่ที่แปด แปดพันรอบนะครับเราดูตรงนี้นะครับกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มันจะวนไปเรื่อยนี่คือแอมนะครับแอม ศูนย์จุดสี่ นะครับวันนี้ช่วงเย็นแล้วนะฮะ มาดูวัตต์วัตต์สามสิบสี่วัตต์นะครับ เนี่ยครับก็คือเราก็จะกดไปเรื่อยๆนะครับ กดวนไปเรื่อยนะครับเพื่อดูรอบดูกระแสดูวัตต์ดูโวลต์ นะครับ บางคนอาจจะมองเอ๊ะทำไมน้ำไม่ไหลนะครับก็ มาดูนะครับว่า โวลต์ขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ ที่แผงนะครับ ติดปัญหาอะไรไหมนะครับเพราะว่าถ้าโวลต์ไม่ขึ้นอาจจะมีคือสายหรือขั้วบางขั้วที่แผงอาจจะหลุดไปนะครับ ก็ดูที่ตู้ control ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ บางคนสงสัยปั๊มหนึ่งแรง ปั๊มหนึ่งแรงเนี่ยสามารถใช้สองแผงได้ไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ปั๊มหนึ่งแรงสามารถใช้สองแผงได้ไหม ใช้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ระบุนะครับแรงดันตั้งแต่ห้าสิบโวลต์จนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ รุ่นนี้หกคิวต่อชั่วโมงนะครับเป็นปั๊มขนาดสี่นิ้วท่อออกนิ้วสอง แผงนะครับที่ใช้นะ แผงที่ใช้นะครับเป็น โมโนนะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ สองแผง ก็สามารถใช้กับปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ได้นะครับ หรืออยากแรงกว่านั้นนะครับอยากน้ำแรงกว่านั้นก็คือเพิ่มแผงอีกแผงหนึ่งนะครับเป็นสามแผง นะครับ ก็คือ อาจจะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหกร้อยวัตต์นะครับก็คือเราสามารถใช้เป็นหนึ่งแรงได้นะครับ แต่ว่าขนาดของแผง จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับจากสามร้อยวัตต์เป็นสาม ร้อยแปดสิบหรือสี่ร้อยวัตต์นี่ก็จะแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับปั๊มตัวนี้ รันมานะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกนะครับ ปีที่แล้ว ก็เดือนนี้ตุลา อีกหนึ่งเดือนนะจะครบปีนะครับก็คือเทสก็คือรันรันใช้งานจริงนะ นะครับเปิดเปิดเครื่องทิ้งตั้งแต่วันแรกนะฮะเปิดทิ้งแล้วก็สูบน้ำ นะครับ นี่เป็นท่อเนาะ สูบน้ำ สูบน้ำลงบ่อนะครับ เกือบหนึ่งปีนะไม่ปิดเครื่องเลยนะครับ เครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาจุกจิกด้วยนะครับ ส่วนแผงนะครับ สภาพแผงก็ ไม่มีเหลืองนะฮะก็สภาพดีนะครับ จะบอกเลยว่าแผงไม่ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะ อันนี้ปล่อยปล่อยตามสภาพเลย หนึ่งปีเกือบหนึ่งปีนะครับที่เรา เปิดเครื่องไว้ตลอดนะครับก็ถือว่า ชุดนี้ทนมากนะครับ ก็ สำหรับใครที่ ติดตรงไหนสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับ อยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับ